เคยคิดกันเล่น ๆ ไหมครับว่าทำไมเทคโนโลยีที่เราใช้กันทุกวันนี้ มันถึงได้ใช้ง่ายขนาดนี้ แค่ปลายนิ้วแตะแตะปัดปัดๆ เราก็สั่งสมาร์ทโฟน หรือคอมพิวเตอร์ได้แทบทุกอย่างเลย เบื้องหลังความง่าย ๆ เนี่ย มันมีศาสตร์ที่น่าสนใจมาก ๆ ซ่อนอยู่ครับ แล้ววันนี้เราจะมาแกะรอยเรื่องราวนี้ไปพร้อม ๆ กัน เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพนี้เลยดีกว่า จะได้เห็นภาพชัดๆ จากคอมพิวเตอร์ในยุคแรก ๆ ที่มีแต่ตัวอักษรเต็มหน้าจอ จะสั่งอะไรทีก็ต้องพิมพ์คำสั่งยาวๆ ซับซ้อน กลายมาเป็นแท็บเล็ตบางๆ ที่เราแค่ใช้นิ้วจิ้มเอาได้เลย นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ มันเปลี่ยนเครื่องจักรที่คนธรรมดาเข้าไม่ถึง ให้กลายเป็นของที่ใครๆ ก็ใช้เป็น คำถามที่น่าสนใจก็คือแล้วการเดินทางครั้งนี้ มันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะครับ อะไรคือจุดเปลี่ยนที่มาทลายกำแพงระหว่างคนกับเครื่องจักรที่ดูซับซ้อนพวกนั้น และคำตอบก็อยู่ในศาสตร์ที่ชื่อว่า Human Computer Interaction หรือที่เราเรียกย่อๆว่า เอช ซี ไอ นี่เองครับ ถ้าพูดให้ง่ายที่สุดเลยนะฮะ มันก็คือการศึกษาว่าทำยังไงให้คนกับคอมพิวเตอร์เนี่ยคุยกันรู้เรื่อง ทำยังไงให้เทคโนโลยีมันใช้ง่าย และเป็นมิตรกับเรามากที่สุดนั่นเอง เพื่อที่จะเข้าใจว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ย เราต้องย้อนเวลากลับไปดูกันก่อนครับ ในยุคแรกเริ่มเลย ยุคที่คอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ได้น่ารักเหมือนทุกวันนี้เลย ในสมัยก่อนนู้นเลยนะครับคอมพิวเตอร์มันไม่ได้ถูกสร้างมาสำหรับเราเราๆท่านๆทั่วไปเลยนะคือถ้าจะใช้งานมันเนี่ย เราต้องไปเรียนรู้ภาษาของมันก่อน ต้องจำคำสั่งเฉพาะทางที่ดูเหมือน รหัสลับเต็มไปหมด แค่จะสั่งงานง่ายๆสักอย่างก็ต้องพิมพ์กันยาวเลยครับ สิ่งนี้มันเลยกลายเป็นเหมือนกำแพงหนาๆเลยครับ ที่กั้นคนธรรมดาธรรมดาออกจากโลกของคอมพิวเตอร์ทำให้พลังของเทคโนโลยีมันถูกจำกัดอยู่แค่ในวงของผู้เชี่ยวชาญไม่กี่คนเท่านั้นเอง แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปครับ มันมีจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่เข้ามาปฏิวัติวงการนี้เลยทีเดียว เมื่อมีไอเดียใหม่ๆ ไม่กี่อย่าง เข้ามาเปลี่ยนโลกไปตลอดกาลเลยครับ เรามาดูกันเลยดีกว่า และนี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของการปฏิวัติ เจ้าสิ่งนี้เลย เมาส์ครับ เห็นหน้าตาเป็นกล่องไม้แปลกๆ แบบนี้ แต่มันคือไอเดียที่เปลี่ยนโลกเลยนะครับ มันเสนอวิธีใหม่ในการสั่งงานสิ่งที่อยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ ที่ไม่ใช่แค่การพิมพ์อีกต่อไป และที่มันเจ๋งมากๆ ก็คือข้อมูลที่มายืนยันครับ ดูสิครับ ตัวเลขมันฟ้องเลย ผลการทดสอบในยุคนั้นเนี่ยชี้ให้เห็นชัดๆเลยว่าเมาส์มีความแม่นยำสูงที่สุด อัตราความผิดพลาดน้อยกว่าอุปกรณ์อื่นๆ อย่างจอยสติ๊กหรือ light pen แบบคนละเรื่องเลยครับ แล้วเจ้าเมาส์กับไอเดียเจ๋งๆ อีกอันเนี่ย มันมาจากที่ไหนรู้ไหมครับ มันมาจากศูนย์วิจัยระดับตำนานที่ชื่อว่า Xerox PARC ครับ ที่นี่แหละครับที่กำเนิดของสิ่งที่เรียกว่า Graphical User Interface หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า จี ยู ไอ พูดง่ายๆก็คือแทนที่เราจะต้องพิมพ์คำสั่งยากๆ เราก็แค่ใช้เมาส์คลิกที่รูปภาพหรือไอคอนแทน มันคือการเปลี่ยนหน้าจอที่เคยมีแต่ตัวอักษรให้กลายเป็นหน้าจอที่มีภาพกราฟิกสวยๆ ให้เราโต้ตอบได้นั่นเองครับ หัวใจของมันเลยนะฮะ ก็คือไอเดียที่เรียกว่า Desktop Metaphor หรือแนวคิดโต๊ะทำงาน คือเขาพยายามทำให้หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเหมือนโต๊ะทำงานจริง ๆ ของเราเลย มีไอคอนเป็นรูปแฟ้มเอกสาร มีถังขยะ มันทำให้คนที่ไม่เคยใช้คอมพิวเตอร์มาก่อน พอจะเดาได้ว่าอะไรเป็นอะไรใช้งานเป็นได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ แน่นอนครับว่าไอเดียดีๆ แบบนี้เนี่ยมันจะถูกเก็บไว้ในห้องแลบเฉยๆ ไม่ได้หรอกครับ เรามาดูกันว่ามันออกมาสู่โลกภายนอก และกลายเป็นมาตรฐานที่เราใช้กันทุกวันนี้ ได้ยังไง แล้วไอเดียพวกนี้มันก็เริ่มเดินทางออกจากห้องแลบครับ เข้าไปสู่บ้านของคนทั่วไป ผ่านบริษัทใหญ่ ๆ ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่าง Apple ในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ กับเครื่อง Macintosh ที่ทำให้ จี ยู ไอ ดังเป็นพลุแตก แล้วก็ Microsoft ที่นำแนวคิดนี้มาพัฒนาต่อยอดครับ ทางฝั่ง Microsoft Windows นี่ก็เป็นการเดินทางที่น่าสนใจมากเลยครับ เริ่มตั้งแต่ Windows สามจุดศูนย์ ที่ทำให้ จี ยู ไอ แพร่หลายจริง ๆ จนมาถึง Windows เก้าสิบห้า ที่ผมเชื่อว่าหลายคนทัน กับปุ่ม Start ในตำนานนั่นแหละครับ แล้วก็พัฒนาปรับปรุงมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นมาตรฐานของคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลทั่วโลกอย่างทุกวันนี้ ลองดูภาพเทียบกันชัดๆ เลยครับ จากหน้าจอ Windows ยุคแรกๆทางซ้าย มาถึงหน้าจอที่เราคุ้นเคยกันดีทางขวา โอ้โห มันคือวิวัฒนาการที่ชัดเจนมาก จากที่ดูเรียบๆก็กลายมาเป็นหน้าจอที่ทั้งสวยงาม และใช้งานง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เอาละครับ ทีนี้เราจะย้อนกลับมาที่หัวใจของเรื่องทั้งหมดกัน ว่าทำไมเรื่องราวทั้งหมดนี้มันถึงสำคัญขนาดนั้น เพราะสุดท้ายแล้วเป้าหมายของ เอส ซี ไอ หรือศาสตร์นี้ทั้งหมดเนี่ยมันก็คือการทำให้คอมพิวเตอร์ใช้งานง่ายขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นและที่สำคัญคือทำให้คนใช้งานแล้วรู้สึกดี รู้สึกแฮปปี้ไม่ใช่รู้สึกหงุดหงิดครับ แต่การจะทำให้เทคโนโลยีมันดูง่ายเนี่ยนะครับ เบื้องหลังมันซับซ้อนสุดๆ ไปเลย มันต้องใช้คนจากหลายวงการมากๆครับ ทั้งคนเขียนโปรแกรม คนที่เข้าใจจิตวิทยาของมนุษย์ และก็นักออกแบบที่ทำให้มันสวยงามน่าใช้ ทุกคนต้องมาทำงานร่วมกันเพื่อเป้าหมายเดียวกันครับ ดังนั้นอยากให้รู้ไว้เลยว่าทุกครั้งที่เราแตะ เราคลิก หรือเราปัดหน้าจอเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะครับ แต่มันคือผลลัพธ์ของการคิดค้นและออกแบบที่ยาวนานเป็น สิบ สิบ ปี โดยมีเราผู้ใช้งานเป็นศูนย์กลางเสมอครับ เราเดินทางมาไกลมากเลยนะครับ จากการพิมพ์คำสั่ง มาสู่การใช้เมาส์คลิก แล้วก็มาสู่การสัมผัสหน้าจอ แล้วคำถามก็คือก้าวต่อไปล่ะ มันจะเป็นอะไร จะเป็นการสั่งงานด้วยเสียงที่ฉลาดขึ้น หรืออาจจะเป็นการควบคุมด้วยความคิด นี่คือคำถามที่น่าตื่นเต้นสำหรับอนาคต ที่เราทุกคนต้องคอยจับตาดูกันต่อไปครับ